สวัสดีเช้าวันใหม่ที่นี่ครับ โรงแรมบ้านชานภู ด่านซ้าย ผมกำลังเตรียมตัวออกเดินทางสู่ภูหินร่องกล้า แต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ย ผมจะไปชมวิวที่สุดทางที่ด่านซ้าย และก็ไหว้พระที่พระธาตุศรีสองรักก่อน ผมพาเจ้าปู่เวฟเดินทางออกมาจากโรงแรมบ้านชานภู โดยใช้ถนนสาย 2014 ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงจุดชมวิว สุดทางที่ด่านซ้าย หมุดหมายแรกในวันนี้ สำหรับเช้าวันที่มี หมอก เคลียร์คลอภูเขา ที่ด่านซ้าย ที่นี่ครับจุดชมวิว ด่านซ้าย ขณะนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่พระธาตุศรีสองรักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปไหว้พระธาตุกันดีกว่านะครับ ในสมัยที่พม่ากำลังเรืองอำนาจ และมีการขยายดินแดนขยายอำนาจ พระมหาจักรพรรดิ แห่งกรุงศรีอยุธยา และพระชัยเชษฐา แห่งกรุงศรีสัตนาคณหุต จึงได้ตกลงที่จะผนึกกำลังกันเพื่อต่อต้านพม่า และสัญญากันว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกัน จึงได้ร่วมกันสร้างพระธาตุศรีสองรักขึ้น เพื่อเป็นสักขีพยาน ผมเดินทางออกจากพระธาตุศรีสองรัก โดยใช้ถนนสาย 2013 มุ่งหน้าไปทางนครไทย ลัดเลาะไปตามไหล่เขา โค้งซ้ายโค้งขวา ถนนเส้นนี้สวยงามมากเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นถนนสองเลนแต่ก็ขับขี่สบาย แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าสู่ถนน 2331 ไปภูหินร่องกล้า แต่ถ้าขับเลยอุทยานไปถนนเส้นนี้ ก็สามารถไปถึงภูทับเบิกได้ ผมรู้สึกตื่นเต้นขณะที่เหยียบย่างเข้าสู่เขตภูหินร่องกล้า ผ่านหมู่บ้านต่างๆที่เคยได้ยินชื่อ ที่เคยได้สัมผัสทางตัวอักษรและรูปภาพ มีเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นที่นี่มากมายในอดีต และวันนี้แหละครับที่ผมจะได้สัมผัส ของจริง
ครับสวัสดีครับหัวหน้าไปไหนครับ
กางเต็นท์ที่
ไปกางเต็นท์เดี๋ยวนำหลักฐานในการฉีดวัคซีนนะ
ภูหินร่องกล้า ฮะ
หลักประวัติในการฉีดวัคซีนนะครับ เดี๋ยวไปแสดงที่นู่นเลยเนาะ
อ๋อครับเดี๋ยวเอารถจอด
ไป หาที่จอดเลย
จากจุดนี้ เราก็จะคง ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ เริ่มเห็นสีเขียวข้างทางหนาแน่นขึ้น มัวแต่เพลินกับสองข้างทางไปหน่อยครับ เร่งขึ้นเนินไม่ทัน เลยดึงลงซ้ายเลย ไม่เป็นไรครับเบาๆเบาๆ เจ้าปู่เวฟก็ไม่เป็นอะไร ผมก็ไม่เป็นอะไร มีชาวบ้านมาช่วยยกรถ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปต่อครับไม่รอ ตอนนี้เรา ขึ้นมาจาก จุด สกัด ด่านของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาอยู่ถึง ร่องกล้าหันแนว เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดนึงครับ ไปต่อครับคงไม่ไกลเท่าไหร่แล้วที่จะถึงอุทยาน หลังจากกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย ผมก็มาถึงที่นี่ครับ โรงเรียนการเมืองการทหาร อยู่ห่างจากอุทยานประมาณ 4 กิโลเมตร ร่องรอยทางประวัติศาสตร์การเมือง เรื่องของความต่างทางอุดมการณ์ขณะนี้ผมได้พาทุกคนมาอยู่ที่โรงเรียนการเมืองภูหินร่องกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆครับว่ามีอะไรบ้าง และที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดที่เป็นเป้าหมายหลักในการที่จะมาภูหินร่องกล้าของผมนะครับ ตามมาเลยในอดีตที่นี่เคยใช้เป็นสถานที่สำหรับการศึกษาตามแนวทางลัทธิคอมมิวนิสต์ และมีบ้านพักสถานพยาบาลราวๆ 31 หลัง บ้านแต่ละหลังก็จะถูกสร้างในลักษณะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ อยู่ใต้แมกไม้ที่สูงใหญ่ คลึ้มยากต่อการตรวจการทางอากาศพอดีหันไปเห็นน้องสองคนเดินออกมาตามเส้นทางนี้ก็เลยสงสัยอยากรู้อยากเห็น ว่าข้างในมีอะไรก็เลยเข้ามาดูหน่อยครับ ว่าข้างในจะมีอะไร เราเดินเข้ามาลึกพอสมควรครับ รู้สึกว่าจะมาถึงหุบแล้ว มีน้ำมีร่องน้ำ สะพานไม้ แห่งที่สอง ผม ไปไม่ถึง กลับดีกว่าครับ รู้สึกถึงความไม่ค่อย ปลอดภัยสักเท่าไหร่ ทางมันรก กลับออกมาจากป่าแล้วนะครับ ป่าไม่ไหว น่ากลัวว่ะ มันรกเกินไปเดินไปตั้งไกลนะครับเหนื่อย ถ้ามีเพื่อนสักคนโอเคเลย ป่ามันรกแล้วก็ข้างในมันทึบมืด เดี๋ยวเราไป ดูจุดต่อไปดีกว่าครับเดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บไปไหนต่อ สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์ ให้ชาวไทยได้ระลึก ว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ควรสู้รบกันเอง เราควรจะ ปรองดอง อยู่กันอย่างสงบสุข แค่ทำมาหากินก็ลำบากแล้ว นะ หวังว่า จะเป็นอย่างนั้น หวังเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้ผมมาอยู่ที่ดินแดนประวัติศาสตร์และมหัศจรรย์ธรรมชาติลานหินปุ่ม สุสาน นักรบทปท.กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย ท่านกำลังเข้าสู่ลานกุหลาบขาว โปรดระวังล่องหินลึกกรุณาเดินตามเส้นทาง ไปต่อ โอ้ถึงแล้ว ลาน หินปุ่ม ว้าว ว้าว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  มีแต่หินปุ่มจริงๆ มีจุดชมวิวด้วยแต่ทวนแสงไปหน่อยครับ นู่น1,262 เมตร เป็นหน้าผา สูงชันทีเดียวครับ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็น ที่พักฟื้น ของ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วย เพราะที่นี่ลมเย็นสบาย เหมาะแก่การ พักฟื้นพักผ่อน ภูเขา มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์จริงๆ นี่ครับ ลานหินปุ่ม มันจะสูงจากพื้นประมาณสัก ราวๆ1 ฟุต ดูแปลกตาดีนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ต่อไป ผาชูธง ไปต่อมุ่งหน้าผาชูธง นู่นเห็นธงไกลๆนู่น ตรงนี้เป็นผา ว่าค้ำ ถึงแล้วผาชูธง พามพามพาม อยากเห็นที่หลบภัยทางอากาศ ว่าเป็นยังไง ไปดูหน่อย ตรงนี้เขาเรียกว่าสำนัก อำนาจรัฐ ทำหน้าที่คล้ายๆศาลากลางจังหวัด ดำเนินการทางด้าน มวลชนทหารการเมืองการปกครองทั้งหมด มี เส้นทางเข้ามาแคบๆตามซอกหิน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็น ออกมาจาก จุดเมื่อกี้ตั้งใจว่าจะไป ลานผาแตกแต่ว่า เจ็บเท้ามากเท้าพอง เลย กลับเข้าเต็นท์ดีกว่าพักผ่อนก่อน เดี๋ยวมีปัญหา จะยาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะถ้าสุขภาพเท้า ดีขึ้นก็จะไปที่ลานผาแตกที่จริงเดินไม่ไกลละ 700-800 เมตรเห็นก็ว่านะ แต่เสียดายตรงที่ว่าไม่ได้ ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดิน แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ยอมรับว่าโคตรเหนื่อยเลย ขี่รถไปไกลแต่เดินเหนื่อย เดี๋ยวก็ อาบน้ำ กินข้าว วันนี้คงต้องหลับยาวแน่เลย
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.